สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำงานรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet กันนะ EP นี้อาจจะแจกไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากรับนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่อยากรับนะฮะทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอนรับได้ทาง Android แล้วก็ iOS นะในกิจกรรมรับอั่งเปาฟรีทางช่อง Moto FOGAS นะสำหรับใครที่พลาดนะครับรอติดตามวันพรุ่งนี้อาจจะมีการรับเพิ่มเติมอีกก็ได้นะทุกคนรอติดตามนะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้างอั่งเปากันก่อนนะ EP นี้อาจจะแจกไม่เยอะนะทุกคนส่งซองของขวัญนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการแจกอยู่ที่เท่าไหร่ดีเดี๋ยวจะทำการแจกอยู่ที่38 บาทนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะทุกคนกรอกจำนวนคนที่รับซองอั่งเปาตัวนี้จะทำการแจกอยู่ที่33 คนนะทุกคน33 คนนะอาจจะแจกไม่เยอะนะสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะทำการกดสร้างซอง นี่ตอนนี้ก็ได้ทำการกดสร้างซองเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวทำการกดยืนยันนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยอาจจะแจกไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่พลาดนะครับก็รอวันพรุ่งนี้นะทุกคนรอวันพรุ่งนี้ก็รอติดตามกันได้นะมาดูวิธีการรับกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำการรับกัน มาดูวิธีการรับกันนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่ไลน์ได้เลยนะครับหลังจากนั้นกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับสังเกตด้านขวามือบนสุดนะครับจะมีรูปคนแล้วก็มีรูปบวกอยู่นะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกเพิ่มเพื่อนหลังจากนั้นทำการกดคลิกค้นหาให้เพื่อนๆใส่ตามนี้ได้เลยนะ @674 JPX IT นะครับมีแค่นี้นะทุกคนมีแค่นี้ทำการกดคลิกค้นหาหลังจากนั้นทำการกดคลิกที่แชทนะครับตัวนี้จะมีโค้ดอยู่นะทุกคนวิธีการรับโค้ดนะทุกคนวิธีการรับโค้ดง่ายมากๆเลยนะผมได้ทำการ ทิ้งโค้ดไว้ตรงนี้นะให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่โปรไฟล์ได้เลยนะทุกคนกดคลิกที่โปรไฟล์นะ นี้จะเจอแบบนี้นะให้เพื่อนๆทำการกดดูที่โพสต์นะครับนี่คำว่าโพสต์ตรงนี้นะนี่หลังจากนั้นฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะมาดูที่วิดีโอนะครับวิดีโอตรงนี้นะครับจะมีโค้ดเขียนบอกอยู่นะทุกคนมีโค้ดเขียนบอกอยู่ใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนเวลาได้บอกไปแล้วนะทุกคนว่าแจกช่วงไหนหรือถ้าใครนะทุกคนมาใหม่เฮ้ยพี่ผมไม่รู้ว่าพี่แจกตอนไหนนะทุกคนเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปลิงก์ดูเวลาว่าแจกช่วงไหนนะ หลังจากที่เพื่อนได้โค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเป็นโค้ดสุ่มนั่นเองนะทุกคนให้เพื่อนๆทำการกดคลิกออกนะครับ มาดูที่แชทนะครับแชทตรงนี้นะครับจะเป็นการใส่โค้ดนั่นเอง โค้ดบางที่นะทุกคนอาจจะเป็นเลข 31 แอดแบบนี้นะทุกคนก็แล้วแต่นะทุกคนรอดูในคลิปได้นะทุกคนว่าเป็นแอดเท่าไหร่นะทุกคนแอดเท่าไหร่ขึ้นต้นด้วยแอดนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สุ่มได้นะทุกคนมีจำนวนจำกัดนะครับ อาจจะแจกไม่เยอะนะ พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับคำว่าแอดตรงนี้แล้วก็ใส่ตามโค้ดที่ผมบอกได้เลยนะทุกคนกดไปที่โปรไฟล์นะครับ หลังจากนั้นมาดูที่โพสต์นะครับ กดมาที่วิดีโอนะก็จะเจอแบบนี้ ก็จะเจอโค้ดให้เพื่อนทำการสุ่ม คลิปนี้อาจจะแจกไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ